An ally has been defeated.
โอ้ย
ความมนุษย์
You have defeated an enemy.
เธอยิงไม่ได้ดิ
คุณสวยนะเพื่อน
An enemy has been defeated.
มูลหยาดมา
Ultimate.
ออกสโลว์ให้กูไม่ต้องเดินดีกว่า หมันละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟิกเกอร์โยก
ว่าหัวคมคม
อ้าว
Legendary.
อ้าวอ้าว
ทีนี้เคยดูนะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
อะไรวะแพ้ นี่
An ally has been
เกมมืออะ
อ่อนโยน
อุ้ยไม่โดน
และเด็ดขาด
มึงกลับมาทำไมเนี่ย <laughs> พูดอะไรกลับมาทำไม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ซันคริสโลล่า รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเขาแชร์ให้ดูเดี๋ยวเขาแชร์ให้
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
แชร์ใน เฟซนะ
ไม่ฟัง
เอ้า ไม่เคยไปกับมีคนรู้จัก
ใครลอง
แป๊บนึงผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาเธอไม่เดินเหรอ
เดี๋ยวเดิน
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
โอ้โห
เพื่อนจะตาย
กลัวอะไรเพื่อนตายก็ปล่อยตาย ส่งเพลงให้เธอแล้ว มาไหนเพื่อนจะตาย
เขานี่แหละจะตาย
ไหนอะ
มันยังไม่ถูกทำลาย
โอ้เธอมาเดินนาตยาเหรอ
แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
มาครับมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮีโร่มาแล้ว
เพื่อนโดนนั่น
กูจะ
พร้อมเสมอ
โดนอะไรเนี่ย
First blood.
ปักมาให้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อุ้ยไม่โดนเฉียดอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
โหจะตาย
An ally has been defeated.
มันไปไหนกันหมด
เฮ้ยนาตยาเวลสี่แล้วเหรอ
Enemy
ป้อมเลน Dark ของเรา
ไวจังอะ
kill.
ถูก โจมตี
You have defeated an enemy.
อุตส่าห์วิ่งมา
เราวิ่งมาทำไม
อยากได้ด้วย
อยากมีส่วนร่วม
มันยังไม่ถูกทำลาย ให้ร้างเท่านั้น
ปักอุ้ยไม่โดน อะไรทุบเอาวะเนาะ
นิ่งเอาไว้ก่อน
ไม่มาล่ะ
ปัก
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หวังให้แก่ข้า
Slayer has been defeated.
นาฬิยาไปไหนวะ
ไปด้วยไปด้วย
มาลายาบน
An enemy has been defeated.
เมาไม่ทันอีกแล้ว
ปัก
Shake it off.
อุ้ยซุ
You have been defeated.
ปเปอร์แมนเธอมันไถ่นั่นนะ อุ้ยจะตายซุปจะตาย
อุ้ย
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
เขาวางหวาดไว้เธอเห็นปะทางขวาน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เห็น
ไงมิ่งหิน ผมสวยแล้วนะ
เอ้า
อุ้ยไม่โดน
Ultimate.
แสวงหาความสุขคือการมีจุด
อุ้ยไม่โดน ยิงยังไงไม่โดน
อ้วนเขาจะตายอ้วน
อ่อนโยน
อะไร
อ้วน
และเด็ดขาด
อะไรมาตายเธอ
Onslaught.
อยู่เขาอยู่
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยนาตยาจะตาย สนใจป้อมล่างไม่สนหรอก
พร้อมเสมอ พุ่งผ่านไปเลย
งานใหญ่ เราพูดว่า แล้ว
You have been defeated.
อีนี่ก็ขยันเหลือเกินเอ้า
<laughs> อุ้ยมันเสย
ตาย
Bloodbath!
ควรจะเกิดขึ้นจาก
An ally has been defeated.
โอ้ย
เข้าใจความมนุษย์เรา
เอามา
You have defeated an enemy.
เธอยิงไม่ได้ดิ นี่แน่
ฝันดีครับน้อง
Double kill!
<laughs> สบายเขาอยู่ ยิงไม่โดนเลย ต้องไปล่างอะดิ
ไปไหนก็ไปที่
ไม่สนใจหรอกเอากลาง ตายนะเธอตายนะ
ไม่กลัวหรอก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
แสวงหาความสุขคือการมี
ไอ้เอาอ่ะ
เอาเลือดก่อน อย่าไปช่วย
เอาดิมาดิ เอามาดิเจอโยน
ไม่ได้อะไม่ถึง
เดี๋ยวล่างเขาลงไปเอาล่างก่อน คุณสวยนะเพื่อน
An enemy has been defeated.
มูหยาดมา
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
หนาวอ่ะเขาเปิดแอร์24
เอา ทำไมเปิด24ล่ะ
เปิด25มันไม่หนาว แต่เมื่อเช้าหนาวนะ เมื่อเช้าตอนเขาตื่นมา 24 องศา
By my magic.
อากาศข้างนอกเหรอ
อืม
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่า
An ally has been defeated.
ได้ปะนะเธอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้แล้วได้คิวแล้วได้คิวแล้ว ในที่สุดก็ได้คิวแล้ว
Nice assist.
สามารถครับ
โอ๊ยโอ๊ย
การแสวงหาความสุขคือการมี
โอ้ ย
ไม่โดน
จุดอ่อน
กำลังดับแดงอยู่ มา ดิ
Never give up.
กลับไปกันบ้านก่อน
อืม
มาดิ ปึ๊บอ้าว เอาดิ อุ้ย
Shut down.
โอ๊ยเธอเขาฆ่ามูหลาดไม่ได้
อ้าวเธอดักสร้างทรายมันอะมาแล้ว
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
มันสะบัดไม่โดนได้ไงวะ มาดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
อุ้ย
You have been defeated.
โจมตี
Defeated.
ทันล่างบัวไม่ทันแน่เลย
เธอว่ามันอยู่ไหน
อยู่พุ่ม
อุ้ยมันตีนี่อยู่มันตีนี่อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
อ้าวไม่ใช่เหรอ
นี่มันอยู่ในกล่อง เต็มเลยนะ
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
เอาไม่อยู่นะเธอ
ไม่กลัวหรอก
Enemy ultimate.
อะไรนะ ได้ยินแว่วๆได้ยินแว่วๆอะไรอะไรกูกลัวกูกลัวไม่กลัว
ฮะ ไม่กลัวหรอก
ตายนะ ไม่โดนได้ไงวะ
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ออกสโลว์ให้ซุปไม่ต้องเดินดีกว่า มันละเป็นอันตราย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮัลโหล เฮ้ย มาแล้วฟิกเกอร์โยก
ลากหัวคมคม
อ้าว
Legendary!
อ้าวอ้าว อ้า
You have defeated an enemy!
ว อีแวนมันโยนเกม
Double kill! Double kill! Shut down!
ทำไมเขาไม่เห็นได้ฆ่าใครเลย เอ้ยใครมา
ฆ่าได้
Shut Your team has destroyed a tower.
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ทำไมเขาไม่เห็นได้ฆ่าใครเลยอ่ะ
เนี่ยเธอมาบูดิเอาบูไม่เล่นหน่อยเอา เธอไม่ได้บวกหรือเปล่า ไปละเขากลับบ้านละ
นิ่งเอาไว้ก่อน
จะเอาให้ซุปไม่ต้องเดิน บอกสโล ไม่ต้องเล่นซุปไม่ต้องเล่น
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
วิ่งดีนะ แป๊
อยู่ไหนนะ
ใครอยู่ไหน
อยู่นี่
อุ้ยเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ
An enemy has been defeated.
ฟาดหัวคมคม
อุ้ยไม่โดน
Shut down. An enemy has been defeated.
ใช้อันตีหมดแล้วมั้งพวกเนี้ย
ไกลเกินไหม ไกล หมดแล้ว
อ่อนโยนและเด็ด
อื มหมด
ไม่โดนได้เหรอ
ขาด
แล้ว
An ally has been
หมดแล้ว
โอ้ยไม่
defeated.
อ้วน
เรียก Dark Slayer
โดน
การแสวงหาความสุข
ออกมาแล้ว
หมดแล้วอะไร
คือการมีจุด
อ้วนมันจะเอาค่ะ
อะไร
Never give up.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยอ้วนมันไม่ได้ว่ะ
อุ้ย
You have been defeated.
มันจะตายหมดแล้วเธอโยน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 พอโยนพอโยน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 
An ally has been defeated.
อ้าว ปักสะบัด
An enemy has been defeated.
ปัก
Double kill.
ปักโดนทุกนัด
Triple kill.
ปักหาย ลุก
An enemy has been defeated.
พร้อมแพนด้า
Nice assisting.
การสื่อสารควรจะเกิด
เรายิงให้
Your team has destroyed a tower.
เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ปัก
โดนเหรอ
อ่อนโยนและเด็ด
โดนดิ
โดนเหรอ
ขาด
โดนโดนโดนกลับไปเติมเลือด
Onslaught.
อุ้ยหาย
Double kill.
ปักอุ้ยไม่โดน นี่คุมเก่งเหรอ
มันคุมตอนใช้นี่เลย
Dominating.
จะตาย อุ้ย
You have been defeated.
โดนมูราดเหรอ
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
อุ้ยมูราดเลือดโลบอกไม่โล ปัก
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
อุ้ย อืมเขากระตุกแล้ว
แม่โทรมาอีกแล้วเปล่า
น่าจะ
มันหลอยป้อมล่างเธอแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเอาเอง
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แพ้คอยดูนะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
อะไรมาแพ้ นี่ไง
An ally has been defeated. Double kill.
เอ้าอะไร
An enemy has been defeated.
เจอป้อมแตก
ป้อมไหน
นี่แหละที่เขากำลังเคลียร์
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้น
My control over the dimensions.
อุ้ย
You have been defeated.
โดนเฉียดนารยาตาย
An ally has been defeated.
ก็ต้องดูสิว่าตัวนี้มันเข้าสู่ในป้อมได้หรือเปล่า
และเด็ดขาด
อุ้ย อ้าว โอ้โหเต็มเลยเธอ
รับแรงกดดันไปซะ
มันเอาไอ้นี่หรือเปล่า
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
เขาเป็นเจ๋ไม่เจมเลยอ่ะ
อ่อนโยน
โอ้ยไม่โดน
และเด็ดขาด
มึงกลับมาทำไมเนี่ย
An enemy has been defeated.
<laughs> พูดอะไรกลับมาทำไม เออเห็นปะ
อืม
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เฮ้ย
เออขยันมาแจกนะ
งานหยาบ
You have been defeated.
เราอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มันไปฆ่ามันกี้
ฆ่าใครก่อนเคลียร์คลิปปะล่ะเธอเคลียร์คลิปนะ
โอ๊ย ไปฆ่าให้ได้แล้วไปแล้วอ่ะ
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์
นัตติเธอเป็นนัตติ ไหน
มาละอ้วนถอยมา วางผิดอีกแล้ว
พร้อมเสมอ
จะลากออกมันไปวางได้ยังไง
Your tower has been destroyed.
เอา
อ้วนขวามา
ฟาดหัวคมคม
ถอย แล้วเขาป้อม ปล่อย สวยดิ
Enemy double kill.
คุมสวยเธอคุมสวยมีอันติปะ
ไม่มีแล้วใช้ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
อู้แม่
An
โอ้ยเฉียด
ร่วง
ally has been defeated.
เขาจะตาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ultimate.
เหลือใคร
An ally has been defeated.
เดโมล่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
ตายนะเขาบอกเลยนะเขาเดินมูหลาดครั้งเดียวเขา จะตายนะ
Your tower has been destroyed.
ใครตายเธอเหรอ ใครตาย เธอพูดอะไรหมายถึงใครตายเธอตาย
โอ้ยไม่คุยกับเธอ
เอ้า ตายอะไรนี่มูราดนู่นอยู่นู่น
การสื่อสารควรจะ
หายไปแล้ว
เอ้า
เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่า
ตัวเองตายเขาบอกว่าเขาไม่ตายเขาเก่ง
ไม่ไปด้วยแล้ว
เอ้า เอ้า เจ้านี่
เคลียร์ creep เลน Dark ที
โอ้ยมันกัดก็ยิงเดี๋ยวโอ้ยงานยาวแล้ว
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่ นิ่งเอาไว้ก่อน
นี่มูราดไม่โดน ระยะไม่ถึงอีก
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้
โอ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เออหายซะมึงอะ โอ้ยมึงคุมช้าไปเพื่อน
ขีดจำกัด
หาตังค์ดีกว่า
หาตังค์
ใช่เขาจนไง
เนี่ยข้างล่างน่ะเตะคลิปเต็มเลยน่ะเออไล่ล่างอ่ะ เพราะมันไล่มูราดอ่ะมันเล่นมูราดครับ
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่ นิ่งเอาไว้ก่อน
You can try.
โดนไหมนั่น
โดนดิ
โดนปะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเธอเคลียร์ถอยมา
อ่อนโยนและเด็ด
โอ้โหมูราดตาย ระยะไม่ถึง
Ultimate.
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น มาเจอกับข้าเลย
ชิบหาย ละ
Your team has destroyed a tower.
เธอ ช่วยหน่อย
อะไร
หัวคมคม
โอเค
You have defeated an enemy.
แอนเล่นอะไรเนี่ย
Double kill.
แลนด์แล้ว เฮ้ย
เป้าหมอง
เฮ้ย
ข้า
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เฮ้ย อ้าว
super creep จะถูกปล่อย
อ้าว หายดิ
Destroyed a tower.
กระโดด
Onslaught. Double kill.
แต่ว่า นี่เธอเกือบไปช่วยเขาแล้ว ตัวถามยังถามว่าอะไร <laughs> เขาจะตาย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a